เรามาดู Nanta กันค่ะ แต่ว่าเรามาสาย หลงทาง ตอนนี้เรากำลัง <laughs> น่าจะเป็นผู้ชมสามคนสุดท้ายที่เข้าไปชม โอเค เดี๋ยวเข้าไปดู Nanta แล้วเดี๋ยวออกมาเล่าให้ฟังนะคะ
โอเค
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเป็นไงคะออกมาสนุกไหม
สนุกมาก
<laughs> สนุกมากแต่เสียดายนะเรามาสายไปสิบนาทีไม่เป็นไร โอเค ถ้าใครจะมาดูก็มีหลายสาขาเลยกดจองในคลุกนะคะ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันมีอะไรให้ถ่ายมั่งไปอันนี้น่าจะเป็นจุดตารางชื่อนักแสดงของแต่ละวัน วันนี้เราดูเป็นทีมเรดนะคะอ่าผู้หญิงสวยเชียว <laughs> อ่านี่ก็จะเป็นจุดถ่ายรูป <laughs> ตีกลองเหมือนนักแสดงนะคะ โอเคอ่าสวยนางเอกสวย <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นตารางนักแสดงพร้อมลายเซ็นนะคะจริงๆผู้หญิงหุ่นดีทุกคนเลยสวยคนนี้น่ารักจังเลยคนนี้น่ารักไหนคะ
คนนี้น่ารักอ่ะ เฮ้ยคนนี้น่ารัก
อ๋อคนนี้ก็น่ารักเออผู้เออจริงผู้หญิงสวยทุกคนเลย ผู้ชายก็ล่ำซะ
คนนี้หอมมาก
ไหนคะลูกคนไหนคนเอาคนนี้ที่เล่นให้เราดูหรือปะไม่แน่ใจ
ไม่ใช่
เออแต่สวยทุกคนเลยเลิศเลิศอ่ะโอเค พอออกจาก Nanta แล้วก็มาสู่ตลาดเมียงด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 งอ่ะปะเดินเล่นกัน
นั่ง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 
ดัง <laughs> ปะ
นั่งนั่งนั่ง
โอ้ยของกินเพียบ
อยากกินโอริโอ
อ่ะตอนนี้ซาชานางก็จะไปร้านประจำของนางคือจะเป็นชูโรสโอริโอโอเค
ชุดนอนชุดนอนเบบีน่ารักอ่ะชุดนอน
เจอจะเจอไหม ไหนลูกอ๋อเจอชุดนอนน่ารักยืนกินข้างหน้าร้านตรงข้างๆนี่เลยค่ะลูกอ่าบ้าอ่ะบีบเหมือนเดิม <laughs> กินทุกครั้งที่มาเมียงดง จะอร่อยไหม
เฮ้ยมันนิ่ม
ไว้ <laughs> บีบยังไง
หนูบีบไม่
<laughs> ครีมหล่น
หนูบีบไม่
ทำไม่ดีสิลูกอ่าทำไม่ค่อยเป็นใช่ไหม ค่อยๆอาทีละนิดก่อนค่ะ
หนูทำไม่เป็นก็เพราะประจำเจ๊ทำให้
หนูไม่ทาตรงยอดก่อนนะคะลูก หนูต้องกัดตรงยอดก่อนไม่ใช่เหรอ
ประจำเจ๊เขาทำให้
เออ อ่ะพอก่อน อ่า
อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิมร้อน ตอนนี้ก็มานั่งพักกินชานมที่ร้าน Nancy Tea Cafe ค่ะ หาไปเจอมีกงชา แต่ไม่มีที่นั่ง ก็เลยเดินมานั่งร้านนี้
นี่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 
น่ารักดี อ่ะกงชาที่เมียงดงมีภาษาไทยนะคะ อืม <laughs> อ่ะโอเคแหล่งแหล่งได้เวลาของแม่แล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวขอแวะมาตินคิมสักแป๊บนึง มีเซลไหม รอบนี้ แวะซื้ออะไรคะ
อ่ะ
แวะซื้ออะไรคะ เอาตังค์ให้พี่เขาก่อนเร็ว อ่า อ่า อันนี้จะเป็นขนมปังไข่
แต่ไม่ได้จะกิน
เออไม่ได้จะกินแต่จะกินอันนี้
ใช่
<laughs> อ๋อแมชเมลโล่
ชักเกอร์ชักเกอร์ เลือกเป็นชัก
โอ้นี่นี่นี่เขาทำแล้วเขาทำแล้วเขาทำแล้ว อ่าแมชเมลโล่เผาไฟอุ้ย
ลองชิมดิ เป็นไงลูก
อร่อยไหมคะ
อร่อย
แมชเมลโล่ไม่มีประโยชน์เลย <laughs> อยู่เมืองไทยนี่ไม่ได้กินนะเนี่ย
มีกระดาษ
เรียบร้อยปากเลอะเทอะ
มีกระดาษ
อุ้ยเจอสตรอเบอรี่หนึ่งหมื่นบาท
พ่อไปพ่อเอาไป
อ่ะเลือกเลย
เอาน้ำไปก่อนพ่อมันบอกตรงไหนอะ
หนึ่งหมื่นเท่ากับสองร้อยยี่สิบ ถ้าเมืองไทยก็เออเมืองไทยน่าจะสี่ห้าร้อยแหละ ถ้าไซส์นี้นะ
ดูไซส์ดิไซส์มันมันมัน
นี่อันนี้กล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้
อ๋ออันนี้ไป
อืม อ่ะ ถูกกว่าเมื่อเช้าอีก อ่ะ sasha นี่นี่ sasha ป้าคนนี้
อ้าวถุงถุง
ใช่
ไป
อะไรซันมิตาล่ะ
อ่ะก่อนกลับขอถ่ายคลิปน่ารักน่ารักตรงนี้นี่โอ้โห ร้านนี้น่ารักจัง อ่า โอ้โห ไม่ต้องไปกินจริงนะ <laughs> เปิดตู้เย็นตู้เย็นเปิดได้ไหม ตู้เย็นเปิดได้ไหม ไม่ได้ น่ารักอะตรงเนี้ยน่ารัก
นี่ร้านผมกินมากเลยนะ
ฮะ เออ น่ารัก
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ไหน ไหน โอ้โห ไหนเปิดตู้เย็นสิ เมื่อกี้เปิดได้แล้วไม่ใช่เหรอ ว้า
อันนี้เขาไม่ได้ขายนะ
ว
เขาไม่ได้เขาไม่ได้ขายนะ
ฮะ อ๋อ ไม่ได้ขาย not for sale นี่ไว้เป็นมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักไง เออ
ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย อ่ะ เอาละ อ่าลอตเตเรียที่ซองซูมีภาษาไทยด้วยนะคะ
ใช่
นี่อ่ะ มีเด็กอยากกินเฟรนช์ฟรายเอาเลยลูกมันฝรั่งไซส์ L สองพันห้านั่นแหละ โอเค
อันเดียวเนาะ
อืม
มันนี่
มาแล้ว โอ้ ดีจังเลยเขาทอดให้ใหม่เลย ได้กินร้อนๆเลย
เหมือนกับครั้งที่แล้ว
อืม บาย ลูกค้าคนสุดท้ายของร้าน thank you
ผมบอกคำบาบิซ่า เหมือนเดิม
ลูกค้าคนสุดท้ายของร้าน บ๊ายบาย อร่อยไหม ร้อน
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนเหรอ เหลือคนสุดท้ายในขบวน ตายแล้วซอมบี้บุก